อ่ะเจริญพรญาติโยมพบกับพระอาจารย์ไพรวรรณ์ ทีพารัตน์ ตอน ตอนนั้นพี่น้องกำลังสิทำพิธี การทำบุญแจก ข้าวหาแม่พ่อออกสีพี่น้องญาติโยม ตอนนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์กำลังรัตนศีล ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ทางหลังกล้องพี่น้อง นี่เป็นทำบุญการ แจกข้าวพี่น้อง กำลังสิ ทำพิธี สวดมนต์พี่น้องนะ นี่เป็นเฮ็ดต้นดอกเพิงเงินแม่ออกเงินพ่อเงินแม่แม่ออกสี เฮ็ดต้นดอกเพิงก็คลิปก็ออก สิเอาออก ช้าแน่พี่น้องเพราะว่ามันบ่มีเวลา เอาออกเลยเดี๋ยว เพื่อเราสิมาตัดต่อตัดหยังพี่น้องญาติโยม พี่น้องญาติโยมกับ พระอาจารย์ขอโทษขออภัยเด้อ เอฟ ซี พี่น้อง ทางลาวก็ได้เพราะว่าผู้ถ้าอยากเบิ่งคลิปพระอาจารย์ก็ได้ก็ สิดีหรือบ่ดีก็ให้พี่น้องก็เบิ่งพิจารณาไปหั่นล่ะพี่น้อง ช่วยกันขอบคุณหลายๆสาธุบุญนำเด้อพี่น้องญาติโยมเขามาเบิ่งคลิปพระอาจารย์ ให้พี่น้องญาติโยมมีอยู่ดีมีแห้งผู้คนอายุวันโนสุขังพลังอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนให้มีแต่เงินแต่ทอง ไหลมาเข้ามาในเฮือนในซ่านพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งคู่คนไผเบิ่งคลิปพระอาจารย์ ให้มีแต่ความสุขกายสุขใจ ก็คลิปอาจสิบ่ดีแน่หรือดีแน่ก็พี่น้องก็
โจมไปให้เราติล่ะ
คอมเมนต์เข้ามาหาพระอาจารย์ได้นี่เป็นภาพบรรยากาศ
กระโจมไปให้เราติล่ะพระเว้นพระเว้นบ่โจมไปติล่ะ
ที่ถวายภัตตาหารพี่น้อง
จับอยู่ก็โจมไปโลดล่ะ
ภาพบรรยากาศที่ถวายภัตตาหาร
ถ้า เออ
พระอาจารย์ก็บ่ได้ อันนั้น
ฮะ
เพราะว่าเฮาตอน เป็นบางช็อตบางช็อตพี่น้องญาติโยมพระอาจารย์ก็บ่ได้ถ่ายไว้คู่ช็อต เพราะว่าบ่มีมือกล้องพี่น้องมือกล้องบ่ได้ไปถ่ายให้นำ ให้เขาถ่ายเขาถ่ายก็ถ่ายบ่เป็นพี่น้องญาติโยม อาจารย์เลยถ่ายเองเอาเป็นบางช็อตพี่น้อง พี่น้องญาติโยมเบิ่งก็อาจสิงงเราสิถ่ายรวดเทื่อเดียวเลยก็บ่ได้พี่น้อง พระอาจารย์ก็สวดมนต์นำ นี่เป็นภาพบรรยากาศกำลังจะถวายพระเขาพระน้ำถวาย ปัจจุปัจจัยให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์พี่น้องญาติโยมนี่เป็นภาพบรรยากาศที่ความ เสียใจขอแสดงความเสียใจแทนครอบครัว
หลวงปู่ฟอง
ของพ่อออกศรีหรือสังกะรีศรีหรือ เพิ่นลงมากวดตาดตีตาดกวดใบไม้อยู่ในวัดโสภารามของเฮาพี่น้องญาติโยมอาจสิเห็นหลายคลิปอยู่ดอกเห็นเพิ่น
นำจิตอุทิศส่วนกุศลไปให้ผู้ที่ละ ไปแล้ว ให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศล
ว่าเพิ่นก็
สัตว์น้อยและสัตว์ใหญ่ตัวเรามิใช่ได้ทำทารุณ
อันนั้น เพิ่นก็บ่ได้ เพิ่นลงมา
มีกายน้ำใจฝากไว้เป็นทุน
พัฒนาอยู่วัดอยู่ว่าพี่น้องกวดใบไม้ใบตอก
รับเอาส่วนบุญขออย่าเป็นเวรกรรม
อ่ะเบิ่งบรรยากาศ ภาพหลัง
ขอกุศลผลกรรมที่ทำนี้ จงเป็นที่ประจักษ์แจ้งทุกแห่งหน จงสำเร็จแก่ญาติมิตรชนิดชน ที่เวียนวนตายเกิดกำเนิดมา สรรพสัตว์ทุกทวนหน้าเทพารักษ์จงประจักษ์ในกุศลผลนี้หนา ผลจากทุกประสบสุขทุกเวลา สมดังข้าอุทิศให้ด้วยใจเถิดนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิมัง สุปะ พยัญชนะ สัมปนัง สาลีนัง โอทานัง วะลัญจา พุทธัสสะ ปูเชมะ ทานังเม วาลิสุทัง นิพพานัง นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อุกาสะ วันทากมมอบ ขอนอบน้อม กมเกตเกษา ขอขมา คุณบิดา มารดา ผู้เป็นบ่อเกิด เจ้าผู้เลิศ เลี้ยงลูกหวังผล กรรมบันดล หนีไปจากโลก ลูกหลานโชค พากันเต้า จัดสร้างเจดีย์ บรรจุอัฐิ ก่อกวมเอาไว้ ทำทานให้ เททอทานหา ขอให้ดวงวิญญาณ พ่อแม่จงหู อยู่นำหมู่ พบไก่พบไก่ รีบมาไว รับทานผุงค่า เขาตั้งหน้า ไปเกิดสวรรค์ กรรมอันใด ลูกหลานผิดพลาด ขออนุญาต ให้ท่านนำ ทำชูทุกอย่าง อย่าเหินห้าง ตูมลูกตูมหลาน ทุกตน ทุกคน ขอให้มี เข้าของเงินทอง ไหลมาเทมา สาธุ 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 อนุโมทามิ เป็นสุขเป็นสุขนะโยม
ครูบาครูบา
อ่ะ
เอาผ้าคลุมเสร็จ
ตัวนี้ได้ตัวจะได้ขึ้นสวรรค์น่ะ ตัวนี้ขึ้นสวรรค์เด้ตัวนี้ขึ้นพุ่นเลย ตัวนี้ได้ขึ้นสวรรค์เด้ญาติโยมเอ้ย
น้ำหอมอีหยังน่ะ
นี่ละตัวขึ้นสวรรค์
ไอ้
ตัวที่ได้ขึ้นสวรรค์ตัวนี้แหละ
งาน พูดไม่มองไปเลยดิมันหัวมาตลบมันพุ่นเพียงก็ได้ อ่างั้นละบอกหมู่
คนละบ่
ยกขึ้นไป มือรู้พร้อมรู้ไหม ไป
บรรยากาศเอา ธงเสาธงขึ้นพี่น้องนี่ละที่พ่อแม่สิได้ขึ้นสวรรค์เอาเอาพ่อแม่ยกขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าเพราะเอาอัฐิเขา เจดีย์เรียบร้อยหรือเขากำแพงวัดอยู่บ้านนี่เอาไว้กำแพงวัดพี่น้องบ่มีบ่ได้เฮ็ดเจดีย์มันคันเอามาเขาเจดีย์มันอันนั้นเพราะว่าเฮ็ดกำแพงวัด นี่เอาพ่อแม่ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าแล้วบัด <laughs>
มันมึน
ไปใช้บัตร
ผู้ชี้กลับเมื่อที่ไปแล้วเมื่อไร ว้ายที่ทางบ้าน ครับผม
ครับผม
มีเหรียญจะใส่เด้อ
หยัง หยังแล้วก็ ไปโรบัสเจ้าสิไปส่งเรานะต้องไปส่งเราส่งขึ้นรถ รถในสินสิลงมา รถ รถในสินเออ นั่น ยันเตเอาแน่นอนมาเลยเราเรานั่นเลยยันเตนั่นคันบ่ทันคนบ่ได้เลยถ้าเบิ่งเด้ออัน เดี๋ยวส่งให้